อันนี้ก็เหมือนกันมีชาวบ้านบอกว่าทุกข์ใจเหลือเกินเพราะที่ผ่านมาเนี่ยครอบครัวเนี่ยรักและก็ชื่นชอบการเลี้ยงนก
อืม
และก็มีนกกรงหัวจุกเนี่ยเลี้ยงไว้ที่บ้าน
อืม
รู้ไหมว่าเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองรู้นะคะซึ่งที่บ้านมีใบอนุญาตถูกต้องตามกฎหมายด้วย
เลี้ยงได้
อา
แต่ระหว่างนั้นค่ะวันดีคืนดีอยู่ๆก็มีตำรวจนะคะขับรถผ่านมาหน้าบ้าน
อา
ในพื้นที่อำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการแล้วบอกว่าเนี่ยเลี้ยงแบบนี้มันผิดกฎหมายจ่ายมาซะดีๆ
ฮะ
อ่าพูดแบบนี้เลยคุณผู้ชมคะจ่ายไม่ใช่น้อยนะคะ
ไปไถดื้อๆเลยเหรอ
เออมาดูกันหน่อยแล้วบอกได้ว่าอัตราโทษปรับเนี่ยจริงๆตัวละ สี่หมื่น บาทนะแต่น้องไม่มีไม่เป็นไรพี่คิด
อา
ห้าพันเออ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 
เดี๋ยวลดลดแลกแจกแถมมีโพรโมชันเหรอ?
เห็นอกเห็นใจชาวบ้านเห็นว่าอย่างนั้นเอามาดูกันหน่อยคุณผู้ชมคะนี่คือเหตุการณ์นะคะแก๊งสีกากีตระเวนข่มขู่เรียกเงินจากชาวบ้านค่ะที่เลี้ยงนกกรงหัวจุกซึ่งอ้างว่าเป็นสัตว์ป่าสงวนห้ามเลี้ยงนะคะเดี๋ยวเรามีข้อมูลเพิ่มเติมด้วยว่าสรุปเนี่ยเลี้ยงได้เลี้ยงไม่ได้ยังไงทีเนี้ยภรรยาและลูกชายของเจ้าของโรงกลึงแห่งหนึ่งค่ะในพื้นที่บางบ่อสมุทรปราการเขาก็นำภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์ไว้ได้เมื่อสองกันยายนที่ผ่านมานะคะช่วงประมาณบ่ายสามโมงครึ่งค่ะมีกลุ่มชายฉกรรจ์ประมาณ
อ้าว เหรอ
ห้าถึงหก คนขับรถกระบะค่ะยี่ห้อโตโยต้าแบบแคปยกสูงสีดำจอดหน้าบ้านแล้วบอกว่าเป็นชุดสายสืบสภ.บางบ่ออ่ะสภ.บางบ่อนะคะพูดจาลักษณะข่มขู่ทำให้กลัวค่ะแล้วก็บอกผู้เสียหายว่าครั้งที่แล้วเคยจ่ายเท่าไหร่ก็เอามาเท่าเดิมแล้วกันทีนี้ภรรยาของเจ้าของโรงกลึงนะคะเล่าด้วยความคับแค้นใจกับทีมข่าวของเราเลยบอกว่ามีคนอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจสายสืบสภ.บางบ่อลงมาจากรถแล้วก็มาถามสามีบอกนกกรงหัวจุกเป็นสัตว์ป่าสงวนคุ้มครองห้ามเลี้ยงมีอัตราโทษปรับตัวละ สี่หมื่น บาทสามีของเธอก็บอกว่ารู้รู้ว่าห้ามเลี้ยงแต่ที่บ้านมีใบอนุญาตนะมีใบครอบครองนะคะและกำลังจะขอเพิ่มอีกด้วยเพราะนกที่เขาเลี้ยงน่ะมีการเกิดใหม่เขาบอกแบบนี้คือก็ทำทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายไง
อืม อืม
เออ
ทีนี้นะคะเขาก็บอกว่าถ้าพี่ตำรวจไม่เชื่อผมเดี๋ยวจะเอาเอกสารให้ดูแต่กำลังจะเอาเอกสารให้ตำรวจดูตำรวจตอบว่ายังไงรู้ไหมคะ
อา ยังไงครับ?
ไม่ต้อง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 
ไม่ดู
อ้าว
ไม่ดูเอกสาร
อ้าว
ไม่ต้องแต่จะขนนกเนี่ยขึ้นรถไปอย่างเดียวค่ะ
อ้าว
เหมือนจะยึดนกไว้เป็นของกลางคุณผู้ชมค่ะ
โอ้โฮซึ่งเขาก็บอกว่าเขาเลี้ยงนก เขารักนกมาก ๆ
ถูกต้องเลี้ยงเหมือนคนในครอบครัว
เออ
คนรักอะไรสักอย่างนะคะคุณผู้ชมแล้วนี่เลยอ่ะพอรักมากเขาก็บอกเขาก็มีใบอนุญาตถูกต้องตามกฎหมายคุณตำรวจจะดูไหมตำรวจบอกไม่ต้องแล้วพยายามจะขนนกเขาขึ้นรถคุณผู้ชม
เหมือนพรากลูกเขานะ
ใช่ไงแล้วพอระหว่างที่จะขนนกเขาขึ้นรถบอกว่าจ่ายเปล่าจ่ายเปล่าพร้อมจ่ายเปล่า
อา
ก็จะเอาให้ได้อะ
เออแล้วเขาก็ถามว่า จ่ายยังไงอะพี่เท่าไหร่อะพี่ก็สวนกลับมาว่าที่ผ่านมาเคยจ่ายเท่าไหร่อะยังบอกแบบนี้ด้วยนะคะคุณผู้ชมล่าสุดสามีเธอก็บอกว่าอาที่ผ่านมาน่ะ
ฮะ
ห้าพัน ได้ไหมอ่ะเพราะ สี่หมื่น อ่ะผมก็ไม่มีจริงๆค่ะแล้วเรื่องนี้คุณผู้ชมคะพอจ่ายเงิน ห้าพัน ไปแล้วก่อนจะออกจากบ้านหลังนี้แก๊งตำรวจคนนี้นะคะหันมาบอกว่าอย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกใครนะ
อ้าว
และระวังด้วยนะกล้องวงจรปิดอ่ะอย่าให้เห็นภาพนะ
อ้าว
เออวันดีคืนดีเดี๋ยวขับรถผ่านมาเดี๋ยวเรียกเก็บอีกนะเก็บนกไว้ให้ดีๆค่ะ
คือที่บ้านไม่ได้เลี้ยงเป็นแข่งแต่เลี้ยงแบบดูเล่นเลี้ยงฟังเสียง แล้วก็ไม่ได้ไปเอานกป่ามาเลี้ยงอ่านกผสมพันธุ์เอง แล้วก็เอามาเลี้ยงเพื่อสวยงามเพื่อดูเล่นเพื่อฟัง แต่มีตำรวจเข้ามาว่าเออเลี้ยงผิดกฎหมายนะเออไม่ถูกนะกรมป่าไม้ผิดนั่นนะ แต่เขาไม่มีกรมป่าไม้มานะเขามาแต่ตำรวจค่าปรับตัวเท่าไหร่ถาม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 ว่ารู้ไหมเขาบอกว่าตัวละสี่หมื่นนะรู้ไหมแล้วนกเราไม่ได้เอามาจากป่าจากอะไรเป็นนั่นก็จริงเราก็รู้ว่าเป็นนกสงวนแต่ถามว่าเราผิดไหมที่เราผสมพันธุ์เอง
คือเราซื้อมา
ใช่เราซื้อมา
เราซื้อนกมาจากฟาร์ม
ใช่เราซื้อนกมาจากฟาร์ม
ซื้ออย่างถูกต้องไหมครับ
ใช่ถูกต้องค่ะคือที่บ้านไม่ได้เลี้ยงเป็นแข่งแต่เลี้ยงแบบ
ทีนี้คุณผู้ชมคะด้านลูกชายของผู้เสียหายนะคะก็นำเอกสารการขออนุญาตการครอบครองนกกรงหัวจุกเนี่ยมาให้ผู้สื่อข่าวของเราดูค่ะแล้วก็มีการระบุว่านกของครอบครัวเขาเนี่ยซื้อมาสองคู่จากพื้นที่ในภาคใต้นะคะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะยืนยันครอบครัวเนี่ยมีความรักมีความรู้จึงเลี้ยงแล้วก็ขยายพันธุ์เองแต่มีไว้ดูเล่นไม่ได้เอาไว้ขายนะคะแล้วใบอนุญาตต่างๆก็ถูกต้องตามกฎหมายซึ่งก็เอะใจนะคะว่าคนกลุ่มนี้ไม่ได้มาทำกับบ้านเขาเป็นครั้งแรกนะแต่เขาเปิดเผยว่าทำมาสองครั้งแล้ว
อา
ทั้งๆที่ไม่มีหมายค้นและไม่มีเจ้าหน้าที่ของกรมป่าไม้มาด้วยค่ะ
เขาจะเอานกใส่รถไปอย่างเดียวเลยไปโรงพักไปเคลียร์ที่โรงพักแต่พ่อผมไม่ยอม พอนกเราไม่ใช่นกป่านกผสมพันธุ์เองตอนที่ว่าเขากลับไปเขาจะเตือนไว้อีกบอกว่าเก็บนกไว้ในบ้านให้หมดอย่าอย่าเอามาแขวนหน้าบ้านเวลาเขาผ่านก็กระไรอยู่ผมสงสัยคำว่ากระไรอยู่ของเขาคือเขาจะแวะอีกหรืออะไรยังไง
ตู้ก็จะรับ
จะแวะมาใช่ครับมาขออีกน่าน่าจะเป็นประมาณนั้นพี่แต่นกกรงเวลาเราไปแข่งเราแค่ตากแดดฟังเสียงเพราะเสียงมันเพราะเพราะนกกรงหัวจุกได้ฉายาว่านักร้องแห่งกรุงไผ่ มันก็เสียงเพราะอยู่แล้วสนอหู
แล้วมีชาวบ้านเขามาบ่นบ้างไหมเรื่องเรื่องเรามาเลี้ยงนกกรงหัวจุก
ไม่มีครับละแวกข้างบ้านไม่มีเลยมันมีแต่คนเขาเวลาเรานกไปแฝงตากแดดปั๊บมีแต่คนเข้ามาดูเข้ามาฟังเสียงเขาเขายังพูดเลยว่านกตัวนี้ร้องดีนะนกตัวนี้โอเคนะ
เนี่ยแหละค่ะผู้เสียหายเขาก็เลยอยากร้องเรียนผ่านสื่อนะคะฝากไปถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บางบ่อ ถ้าท่านทำจริงอ่ะรู้ตัวหรือยังคะเป็นข่าวแล้วนะคะอย่าให้ผู้หลักผู้ใหญ่ได้ลงไปเลยไม่ได้ทำครั้งแรกเนี่ยชาวบ้านเขาบอกว่าทำแล้วสองครั้งแล้วชาวบ้านเขาก็ไม่ได้เปิดกล้องวงจรปิดให้ทีมข่าวดูนะคะแต่ให้ข้อมูลมาเพิ่มเติมค่ะทีนี้เรื่องนกกรงหัวจุกคุณผู้ชมคะขออนุญาตให้ข้อมูลเพิ่มเติมเพราะพยายามหามาแล้วว่าสรุปเลี้ยงได้หรือเลี้ยงไม่ได้ซึ่งเอาจริงที่ผ่านมานะคะมีการพยายามนำนกกรงหัวจุกเนี่ยปลดล็อกออกจากการเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองค่ะเพราะว่าคนไทยเราโดยเฉพาะพื้นที่ภาคใต้เขานิยมเลี้ยงกันเหมือนครอบครัวนี้เช่นเดียวกันนะคะ
อา อา คือปกติเราจะเห็นภาคใต้
ใช่ค่ะส่วนใหญ่เห็นที่ภาคใต้นะคะแล้วก็เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองจริงไหมเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองจริงค่ะแล้วก็ที่ผ่านมาพยายามผลักดันว่าให้เอาออกจากสัตว์ป่าคุ้มครองได้ไหมเพราะพี่น้องประชาชนนิยมเลี้ยงมากยิ่งขึ้นนะคะเรื่องนี้เมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมาค่ะคุณอรรถพลเจริญชันษาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชท่านบอกว่าซึ่งตามที่มีข้อเสนอแบบนี้ออกมาซึ่งทางกรมอุทยานเขารับฟังทุกภาคส่วนแต่ยังไม่สามารถเอานกกรงหัวจุกออกจากการเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองได้
อืม ครับ
ยังไม่ได้
แต่พี่น้องประชาชนที่เลี้ยงนกกรงหัวจุกอยู่แล้วไป
เออ ครับ
อืม
ขออนุญาตจะได้รับใบอนุญาตที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่ากับว่าท่านเลี้ยงได้บ้านนี้มีไหมเขายืนยันว่ามีเอาให้ทีมข่าวเราดูไหมเอาให้ทีมข่าวเราดูแต่จะให้ตำรวจในพื้นที่สภ.บางบ่อดูไหมตำรวจไม่ดูเนี่ยนะสิคะ
อา ไม่ต้อง ๆ
เออไม่ต้องจ่ายมาอ่ะรอบที่แล้วเคยจ่ายมาเท่าไหร่อ่ะห้าพันก็จ่ายมาเนี่ยคุณผู้ชมคะอันนี้คือข้อมูลล่าสุดนะคะอ่ะย้ำอีกรอบพื้นที่สสภ.บางบ่อทราบแล้วปฏิบัติด้วยนะคะ
อืม อา
ท่านจะไปหากินกับชาวบ้านแบบนี้ไม่ได้หรือถ้าไม่ใช่ตำรวจของสภ.ท่านเราก็พร้อมชี้แจงให้เอาหลักฐานมาคุยกันค่ะ
อืม